สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ของจะมาส่งจ้า นางสั่งของไว้นะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้าว่าเป็นอีหยังจ้า ไปกันเลยค่ะ ของมาแล้วจ้า เดี๋ยวมาแกะกันจ้า นี่ นางสั่งขาตั้งกล้องมาจ้า อันนี้จะเป็นรีโมทนะจ๊ะเนาะ คือรีโมท แล้วมาแกะกันเลย นี่จ้า ขึ้น อุ๊ยไม่ชอบอันนี้เลยอ่ะ <laughs> มันเป็นขาตั้งกล้องซื้อจ้า ขาจับเนาะจ้าเนาะ เขาคือนี่ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อีกตรงนี้นี่ นี่จ้า ราคาประหยัด ราคาถูกจ้านี่ ซื้อ สั่งมา อ่า สิบห้าปอนด์เนาะจ้าเนาะ ไม่ต้องเอาแพงดอก เอาถึกๆนี่ละ อ๋อ แล้วเขาก็ใส่อย่างนี้ นี่ แล้วก็ หนีบ โทรศัพท์จ้า หนีบโทรศัพท์เฮ้ย อันนี้นั่งหมุนมาแน่นเนาะจ้าเนาะ ก็จะเป็น นี่นะจ้า แล้วก็หมุน เราจะใส่ แล้วก็หมุนเอาเนาะจ้าเนาะ ไม่ต้องหนีบลายๆไปตูนโทรศัพท์ <laughs> นี่ก็ใส่หมุนเอานะจ้า อันนี้ก็จะหมุนได้ สามร้อยหกสิบองศาเนาะจ้า ก็เป็นไม้กันสั่นราคาที่ ถูกมากจ้า สิบห้าปอนด์ เงินไทยก็สี่หกร้อยบาทจ้าทุกคน หกร้อยบาท ซื้อบ่ต้องซื้อแพงหรอกนะจ้าเนาะ ซื้อไม้กิมโบ ไม้กันสั่นเนาะจ้าเพิ่นไม้กันสั่น เพราะว่า ตั้งได้เนาะจ้า จ้าจะนี่จ้าย้ำไปบวกนะจ้าเนาะ มันก็จะอันน้อยๆจ้ะ นี่อันน้อยๆ อันน้อยๆบ่ต้องใหญ่ แต่ก็ที่ใส่ยากอยู่จ้ะ มันบ่ มันบ่แม่นรุ่นอันราคา เป็นพันสองพันสามพันเนาะจ้ะ อันนี้รุ่น รุ่นประหยัดจ้ะ รุ่นประหยัด หกร้อยบาทก็ใส่ได้จ้ะทุกคน ไม่ต้องเอาแพงดอก บ่ได้มีเงินโฆษณาพันได้เข้า <laughs> <laughs> นางบ่ได้มีเงินโฆษณาพันได้เข้าบ่ต้องซื้อของแพงจ้าซื้อของ ราคาถูกใจไปก่อน นี่ นี่ไม้ gimbal อย่างถูกนะจ้าเนาะอันนี้อย่าง อย่างถูก ไม้กันสั่นเนาะจ้าเพิ่นเอิ้นไม้กันสั่น แต่บ่รู้มีหยังในกล่องอีกเด้ เดี๋ยวนะถ้าเปิดเบิ่ง ก็จะมีสายสายให้กับ อืมเป็นอีหยัง อันนี้ก็จะเป็นรีโมท เปิดอันแนวกดนั่นจ้ะ เฮ้ย เป็นตื่นเต้น มีอะไรอยู่ในนี้ ตื่นเต้น ดึงบ่ออก เปิดทางไหน ออกทางนี้ดีกว่าออกง่าย มาในกล่องเดียวกันน่ะ เราสั่งชิ้นเดียวเอง Oh my god ดูนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อุ้ยบ่ได้สั่ง เอ้า อุ้ย อ้ายสั่งอ้ายเอาอ้ายสั่งให้ได้นี่ Saramonic อ๋อ เอ่อคืออีหยัง Saramonic เอ่อ B-Link ห้าร้อย เราก็แกะ แกะตั้งนานอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ อุ้ยตื่นเต้น เอ้า แกะยากแท้ เดี๋ยวจ้าแป๊บนึง ไม่ได้มีกรรไกรกรีด อุ้ย Saramonic B-Link ห้าร้อยแกะ แม่ อ้ายซื้อนี้ให้นะ โอ้มันก็ตัวใหญ่เบ้อเร่อเธอ <laughs> แต่ว่า มึงดูจ้า ขอบคุณคุณสาอีกแล้ว อุ้ย อันนี้ก็เอาเสียบตูดโทรศัพท์ได้เลยจ้าตัวนี้ เสียบตูดโทรศัพท์ได้เลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แต่มันอันใหญ่มาก อันนี้เป็นรุ่นเก่าเด้อดิจ้า อุ้ย นางกระเบิงนางกระเบิงมีในอัน นั่นนะจ้าเขาเจ้ารีวิวจ้านางนางเห็นอยู่จ้าว่า อันมันมีรุ่นใหม่มาแล้วอันมันจะเป็นรุ่นน้อยกว่านี้นะจ้า มันจะเป็นตัวน้อยกว่านี้แล้วก็จะมีอ่าช่องเคินเอียง เป็นจะมีเห็นเป็นมีตัวเลขอยู่ข้างในเนาะจ้ะเนาะมีตัวเลขมีเป็นคลื่นบอก อันเกี่ยวกับอัน ว่าเกี่ยวกับแบตเกี่ยวกับคลื่นอีหยังต่างๆมันที่อยู่ข้างในนี่เนาะจ้ะเนาะตอนนี้มันจะเป็นรุ่นเก่าแล้วจ้ะแต่อุ้ยเซอร์ไพรส์ ในกล่องมันนะจ๊ะก็จะมี จะแกะ เนี่ยก็จะมีตัวนี้ แกะให้ดู มีกล่องเล็กๆอ๋อ อุ้ยนั่นก็เบิง นี่อันนั้นก็จะมีสายไม้จ้ะ สายไม้ไว้ติดไว้ต่อกับตัวนี้ ไม้ไว้กับไว้เสียบย้ำถ้าบ่อยากนี่มันจะหนีบปกเสื้อนะจ๊ะเนาะอันคัน นี้ อันนี้ ย้ำเฮาเว้ามันก็เสียงเฮาก็จะเข้าในไม้นี่ เลิศอะ <laughs> นั่งพาเบิ่งซื้อได้จ้ะ บ่รู้ว่าอ้ายสิสั่งมาให้ อุ้ยดีใจหลาย นี่ก็จะเป็นสายชาร์จ สายชาร์จจ้ะอยู่ในกล่องนี่จะมีสายชาร์จแล้วก็มี ไม้ ไม้เอ่อไม้ลาวาเลียคนอื่นเนาะ ไม้ลาวาเลีย อันนี้อันนี้รุ่นเก่าโตใหญ่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะอัน รุ่นใหม่ออกมาแล้ว ออกมาแต่แต่โดนละมั้งได้อะบ่รู้เห็นเขาเจ้าเพิ่นรีวิวเนาะจ้ะเนาะตอนนี้จะเป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่าก็จะบ่มี บ่มีอัน จออยู่ข้างในนี่จ้ะ อ๋อแล้วก็จะมีถุงผ้า ถุงผ้ามาให้ใบหนึ่งค่ะ จะมีถุงผ้าใบหนึ่ง นี่ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ ลาวาเลีย สายฟัง หูฟังไม้ไม้ลาวาเลียจ้ะแล้วก็ที่ชาร์จ อุปกรณ์มีสี แต่ว่านั่งก็บ่รู้เนาะจ้ะว่ามันราค นั่งจำราคาบ่ได้จ้ะว่ามันราคาเท่าใดแต่ว่าเปิดเบิ่งผ่านๆอยู่แต่ว่า จำบ่ได้ราคา เบิ่งในเน็ตเนาะจ้ะเนาะอัน ว่ามันแต่ว่ามันราคาแพงนะนั่งก็เลยบ่อยากได้บ่อยากเอา ยังดอกเกรงใจ <laughs> เกรงใจคุณสา อุ้ยดีใจสุดๆจ้าเพิ่นซื้อมาให้โอ้ยเพิ่นสั่งมา เพราะว่า อันที่นางอยากได้เนาะจ้าเนาะนางนางก็อยากได้แบบซุอย่างแหละจ้า <laughs> ไม้กันสั่นจ้าแต่ว่านางก็หาอันราคาที่มันบ่แพงเนาะจ้านี่หกร้อยบาทเองนางก็หาที่มันราคาบ่แพง อันราคาแพงก็เอาไว้จ้ะพุ่นละยามโฆษณานางเข้าพุ่นละจ้านางค่อยสิหา แพงๆใช่ ยามได้เงินก่อนนะจ๊ะเนาะ <laughs> นี่จ้ะสิ่งที่ซื้อกับสิ่งที่สั่งมาคืออันนี้ อันนี้คุณสาเป็นคนสั่งมาแต่มันมาอยู่ในกล่องเดียวกันตอนแรก ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าอุ้ยกล่องกล่อง ไม่อันด้ามอันนี้มันสิกล่องน้อยๆเนาะจ้ะเนาะกล่องมันเป็น นี่ถุงมาเนาะจ้ะ มันก็ ห่อน้อยๆเองเนาะจ้ะตามเบิ่งแล้วมันบ่ได้กล่องใหญ่ขนาดนี้นะว่า ที่ไหนได้มีสอง มีกล่องอันนี้อยู่ข้างใน วิดีใจหลายจ้าดีใจหลาย คุณสาสั่งอันนี้ให้ดีใจมาก ต้องไปขอบคุณ สักหน่อยแล้ว <laughs> แต่ เพิ่นบ่อยู่จ้าเพิ่นออกไปข้างนอก เพิ่นเลิกงานแล้วอัน เพิ่นเลิกงานแล้วเพิ่นเลยไปอั่นขี่จักรยานจ้าไปออกกำลังกาย นี่ก็เป็นกล้องเขานะจ้าเนาะกล้องอย่างสวยจ้าเนาะก็เสียบเสียบตรงก้นเสียบใส่ก้นนั่นโทรศัพท์ได้เลยจ้าเพราะว่านั่งใส่โทรศัพท์ นั่งใส่มือถือถ่ายวิดีโอเนาะจ้า แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นไวเลส นั่งว่า นั่งว่ามันใหญ่เนาะจ้าอันจ้ะละ นั่นก็จะ ใส่ใส่บาลาเบเลียเนาะจ้าเสียบ เสียบใส่นี่แล้วก็ แล้วก็เอามานี่ปกเสื่องสิอันนี้ก็ใส่ อันนี้ เหน็บตรงเหน็บในกระเป๋าเหน็บตรงเอวตรงใส่ก็ได้เนาะจ้าเนาะตัวนี้ตัวนั้นก็สิแบบพันมาจังซี่มาที่นี่ยามนั่ง เฮ็ดอัดวิดีโอเนาะจ้าก็สิได้ยินเสียงนางชัดเจนบัดนี้ นี่จ้า สั่งอันนี้มา ใหม่กันสั่นเนาะจ้าแต่ว่าอันนี้ราคาถูกที่สุดแล้ว หกร้อยหกร้อยบาท หกร้อยบาทแต่ว่านังเห็นอยู่ราคาอีกอันนึงเอ่อชิยุน แม่นบ่จ้ะมันเอิ้นซื้อถือบ่ก็บ่รู้ไม้กันสั่นอันนั้นราคา สองพัน สองพัน กว่า สองพัน กว่าเนาะจ้ะแต่ว่าก็ ราคามันสูง อันนั้นก็เลยบ่อยากเสียเงิน หลายแต่ว่าเขาเจ้าก็ว่ามันใช้ดีคือว่านั่นล่ะชิยุนอีหยังอะนี่ ก็คือว่าล่ะเนาะจ้ะเนาะของแพงเพิ่นก็สิใช้ดีอยู่ล่ะว่าจ้ะไม้กันสั่นของอัน อันยี่ห้อดังๆนั่นจ้ะเนาะ ชิยุนบอกเขาเอิ้น อุ้ยดีใจดีใจแฮงว่าอยู่ว่ากล่องคือใหญ่แท้ว่า อันเพราะว่าถ้าถ้าเฉพาะกล่องนี่น่ะ มันห่อเนี่ยมันกล่องน้อยๆเนาะจ้ะเนาะมันเป็นถุงพลาสติกมานั่นกับกล่องกระดาษอัน นั่นมา กล่องน้อยๆนึงแต่ว่าอันนี้นี่ ว่าอยู่กล่องพัสดุนั่นคือใหญ่แท้ดีใจค่ะ ดีใจมากๆดีใจหลายแม่ <laughs> ได้แนวอันเว้าแล้วบัดทีนี้ย่างไปใส่นางกะชีดโอ้ยนางก็บ่เหน็บ ปานนั้นดอกหว่าวันนั้นจ้ะเห่อของใหม่จ้ะเห่อของใหม่ คือว่าแล้วเนาะจ้ะนางก็บ่ได้มีไม้บ่ได้มีอิหยังคือกะเจ้าที่เพิ่นพากัน อันเพื่อนๆที่เฮ็ด YouTube นำกันนะจ๊ะเนาะ มือใหม่หัดทำค่ะทุกคน นางอะมือใหม่ <laughs> ขอบคุณคุณสามีก่อน ดีใจหลายจ้าดีใจหลาย โอ้ย สั่งหนึ่งได้สองมีที่ไหน <laughs> แม่ นางได้ไมโครโฟน <laughs> ดีใจหลาย <laughs> เลยมาอัดคลิปนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้นางขอจบสำนี้กันเลยจ้าเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Who are you talking to?
Talk with myself. <laughs>